จริงๆแล้วคือทำงานติดต่อกันมาตลอดเลยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่หกเดือนโควิดแล้วมันก็กระทบหลายๆอย่างค่ะการทำงานก็หนักขึ้นก็ทำงานหนักขึ้นจนตอนนี้ใช่ไหมคะได้เวลามาอยู่กับตัวเองเนาะสามวันเต็มได้มาพักผ่อนทำกิจกรรมที่ที่ทำให้ตัวเองมีสมาธิมากยิ่งขึ้นแล้วก็การทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพตัวเองมันก็เลยทำให้ว่าร่างกายตัวเองเนี่ยมันรู้สึกเบาปลอดโปร่งได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ทำให้สมองมันเคลียร์แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยก็ช่วยที่ทำให้เหมือนได้ออกกำลังกายแล้วก็ผ่อนผ่อนคลายความเครียดอะค่ะจากการทำงานมันก็รู้สึกว่าเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้เคลียร์ขึ้นได้ slow ชีวิต down ลงไปก็โอเคดีมากค่ะ
ของจูนคือเป็น three day retreat ใช่ไหมคะ ก็ตอนวันที่หนึ่งกับวันที่สองอ่ะ คือมันยังไม่ชินนะ แต่ว่าจูนอ่ะชอบวันที่สามแต่ว่าสเก็ตอะไรแบบเนี้ยมันมันลงตัว จูนมาวันแรกใช่ไหม ก็คือกินก็มันมันหิวอ่ะ มันยังมันหิวมันไม่ชิน วันที่สองก็เออยังไม่นั้น แล้วก็แต่วันที่สามอ่ะหนูว่าสเก็ตอ่ะมันโอเค เพราะว่าเหมือนเราเริ่มตอนคือสเก็ตมันจะแน่นไง เริ่มตอนเช้า ก็มีโยคะทำโยคะ meditation เสร็จได้ได้เบรกกินสมูทตี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ต่อด้วยด้วยยิม ใช่ แล้วพอไปยิมอ่ะ คือคือยิมอันเนี้ยดีนะ เหมือนกับเหมือนเวลาเราออกกำลังกายกันเองอ่ะ มันเหนื่อยมันก็หยุดใช่ไหมพี่แอน
เหนื่อย
เออพอเราออกเองอ่ะมันเหนื่อยมันก็หยุด แต่ว่าถือว่ามันดีเพราะว่าด้วยครูอ่ะเขา
อืม
เขาคือเขาพูดอะโหดอ่ะ
โหดมากพยายามแบบอย่าหยุดนะทำต่อนะ
อย่าหยุดอะไรแบบเนี้ยมันมันเหงื่อออกจริงๆพี่แอนแล้ว
ใช่ แต่คุณครูก็เข้าใจนะว่าเราทานมาแบบแบบกินอาหารแบบผักผลไม้แกก็แบบรู้จักจังหวะว่าเออให้หยุดนิดนึงดื่มน้ำแล้วก็ก็ยังพุชต่อนะแต่ว่า
อืมใช่ ครูถามว่าครูถามว่าเป็นยังไงบ้างหนูบอกว่า
ไม่ต้องทานก็ได้
I miss some carb แบบคิดถึงแป้งมาก วันที่สามอ่ะเป็นวันที่จูนอ่ะ กินแบบผักอ่ะหมดนะ
หมดเกลี้ยง
วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่หนึ่งเหลือวันที่สองเหลือวันที่สามคือหมดเกลี้ยงทุกอย่าง เพราะว่าเออด้วยว่าเราออกกำลังกายแล้วมัน energy อะไรเราเรามันหมดอะพี่แอนแล้วมันก็กินหมดนะหรือว่าไม่รู้ว่ามันเหมือนมันเหมือนเดิม แต่วันที่สามมันรู้สึกว่าผักมันอร่อยขึ้นเออ
อร่อยขึ้น รู้สึกว่าอยากกินอีกเนาะรู้สึกแบบ
เออใช่ มันอร่อยขึ้นแล้วก็เออพอหนูว่าสเก็ตเออมันดีเพราะว่าพอเราออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมมันเหนื่อยมันก็ไปนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อย
อืมนวด
แล้ว การนวดวันที่สามเนี่ยรู้สึกแตกต่างเลยนะคะพี่แอนเหมือนนวดวันแรกเนี่ยก็เหมือนผ่อนคลายตามปกติเหมือนเรา
อืม
เออเหมือนสายไหมก็เพิ่งหยุดงานเนาะแล้วก็มาวัดเข้าโปรแกรมวันแรกเนี่ยก็ได้นวดก็เออก็ผ่อนคลายปกติแต่พอวันที่สามเนี่ยมันเกิดจากเราออกกำลังกายมาตั้งแต่วันแรกวันที่สองแล้ววันที่สามคือนวดมัน
มันเหนื่อยด้วยแหละ
เออแล้วเราเหนื่อยใช่แต่ความเหนื่อยนั่นแหละแล้วมาเจอกับการนวดแล้วเราก็แบบรับพลังงานการนวดจากพี่ปูเป้ชอบมากนวดดีมากๆค่ะแต่ต้องแอบมาอีก
มันเหนื่อย ไอ้ มันเออ อืม อืม ใช่
<laughs> แต่พี่ปูเป้นวดดีมากๆแบบรู้สึกได้เลยว่าแกแบบพยายามเอา tension ที่เราออกกำลังกายเนี่ยออกไปแกเคลียร์แกมีพลังงานนะพี่ปูเป้แบบ ดีมากคือนวดไทยขนาดนวดไทยธรรมดาชอบมาก